เจ ราจาริยาโหนติ กุรุตรา นุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จะรึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคน ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำพาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำพาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวาย ขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูในดวงใจ ครูในดวงใจนะคะ ทุกคน ทุกคนย่อมมีครูนะคะ ไม่ว่าจะครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครูผู้มีพระคุณ คำว่าครูใช้ได้กับทุกความหมาย พ่อแม่เราก็คือครู คนที่ให้ความรู้เราก็คือครู ผู้ที่เคย เคยทำให้เราเสียใจ นั่นก็คือครู เป็นครูบทเรียนสอนใจ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องยายนุชคนตัวเล็กในเด้อค่ะเด้อ จากหมอนุชนวดเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้มาในเพลงมาแนวอินๆเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แบบผ่อนคลายเจ้าของนิดหน่อย จากน้อยจนหามากละค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องยายนุชคนตัวเล็กด้วยนะคะ ผิดคีย์ผิดเนื้อผิดท่อนต้องขออภัยด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามยายนุชนะคะ